โอ้ย guys ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นอนกรนในยามวิกาลและ loser ในชีวิตจริง เข้าสู่รายการ ถ้าคุณไม่ตาย เอาไป1,000,000เว้ ผู้เข้าร่วมแข่งขันของเราในวันนี้ เป็นฆาตกรต่อเนื่องรูปงาม ที่ต้องใช้เงินในการประกันตัวในชั้นศาล ถ้าเขานั้นสามารถเอาชีวิตรอดได้จากทรายดูดมรณะแล้วเราก็เขาจะได้รับเงินรางวัล1 ล้านบาท แต่ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เขาตาย ใช่ Oh my god พี่ฆาตกรสู้ๆพี่ฆาตกรสู้ตาย ถ้าคุณพร้อมแล้ว กระโดดลงไปได้เลยเว้ย ไม่ตายเลย By the way นะครับ เจ้าพวกเด็กน้อยหน้าใสในวันนี้เราอยู่กันในเกม Quicksand คือเกมแบบเล่นง่ายมาก มันไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชม เป็นเกมที่ให้เรานั้นลองทรายดูดในรูปแบบต่างๆ แล้วก็หาทางเอาตัวรอดจากทรายดูดอันนั้น เนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆ จนคนสร้างงงนะครับว่าจู่ๆเกมนี้นั้นมึงดังขึ้นมาได้ยังไง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขอบคุณสำหรับการเล่นนะจ๊ะ เกมนี้เล่นไม่ยากนะครับ เพียงแค่ให้เรานั้นลองทดสอบทรายดูดในรูปแบบต่างๆ เฮ้ยเพื่อนกระโดดลงไปเลย ใช่กระโดดลงไป แล้วเรานั้นกด space bar ฮึบ โอ้เดี๋ยวทำไมตัวกูจมหนักกว่าเดิม แป๊บนึงนะ กระโดดลงมา What the heck เกือบตาย ดูตัว <laughs> ดูตัวฉัน โอ้ยิ้มมันแสนบาดใจ เอาละเราสามารถไปล้างโคลนได้ด้วยนะครับ มันก็คือเกมทดสอบมาแหละครับว่าทรายดูดอันไหนมันดูดเราได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หาทางเอาตัวรอดนะครับ เหมือนกูเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเราสามารถตายได้และไม่มีอุปกรณ์ safety ใดๆทั้งสิ้น อย่างดูนี่พระสงฆ์นะครับกำลังจมทรายดูด เอาล่ะเดี๋ยวผมช่วยเขาขึ้นมาก่อน มานี่ มาอาบน้ำตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ เป็นไงผมเป็นคนดีป่ะ เกมเนี่ยคือมันสามารถช่วย save ชีวิตคนอื่นได้ด้วย เฮ้ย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 มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ปล่อยกูลงนะเว้ย Quicksand no กูรอด เดี๋ยวเจ้าหมอนี่มันทำอะไรเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้ เกมนี้มันเติมได้ไหมวะ แม่งมันจะพากูไปลงในบ่อที่แม่งยากกว่าเดิม stop นู่น ฮ่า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 ว้าวว้าวนายจะตายอย่างนั้นเหรอโอ้จะตายเฮ้ยมันจะขึ้นมาได้ว่ะบัดซบที่สุดเหมือนผมจะต้องไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะล่ะเราปล่อยให้เขาตายดีกว่านะครับผมไม่แคร์เขา ฮ่าฮ่านายจับเราไม่ได้แล้วฮ่าฮ่าคืออย่างนี้เว้ยมันมี setting อยู่ครับคุณผู้ชม can be grabbed นะครับ เราสามารถ กดไม่ให้คนอื่นนั้นอุ้มเราได้ <coughs> คอเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลอง clay กันก่อนคุณผู้ชม clay นี่ ถือว่าออกง่ายอยู่คุณผู้ชมออกง่ายอยู่นะครับโอเคเริ่มออกไม่ง่ายละ กด spacebar ช่วยกันดึงขึ้นมาหน่อย เดี๋ยว นี่มันยากมากกว่าที่คิดโอเค มึงถีบกูลง นะครับมึงถีบกูลง <laughs> ดูตายด้วยกันทั้งคู่ <laughs> จะตายด้วยกันทั้งคู่อย่างนั้นเหรอแต่กูไม่ตายเฮ้ยอย่าถีบลงดิเฮ้ยรู้ไหมมันยากแค่ไหนโอ้ my god guys นั่นแหละไม่มีใครช่วยมึงได้เว้ยแล้วกูจะยืนบังมึงตอนที่กูกด space bar แล้วออกไปจากที่นี่ได้ฮะ คือผมรู้เว้ยว่าเขาหวังดีนะครับอยากจะมาช่วยผมแต่กูปิดแกร็บแล้วโอ้โห ยากมากใช้เวลาเกือบ1 นาทีอะ <laughs> ลิฟดากอนฉันจำแกได้มึงมานี่เดี๋ยวนี้ มึงทำอะไรกับกูตะกี้นี่ฮะลงไปและสำนึกในสิ่งที่ทำ <laughs> ต่อไปทา ลองดูนะจึ๊บ อุ้ย อันนี้ก็หนืดใช้ได้เลยนะ ทาเนี่ย สุดยอดเลยเหนียวมากโอ้ โอ้ my god ตีนดำเลยอ่ะ อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยากมาก อันนี้แบบแค่บ่อที่3เองนะเว้ย แล้วดูแบบกี่บ่อที่กูจะต้องไปเผชิญกูไม่ไหวอ่ะเอาจริงไม่ไหวไม่ไหวจริงๆผมคิดว่าเกมนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นเกมแนว simulator จะสนุกมาก Quicksand Simulator เหมือนกับให้เราไปผจญภัยในบ่อต่างๆนะครับแล้วถ้าเกิดเราเอาชีวิตรอดได้เราจะได้แต้มมาประมาณนี้หยุดอุ้มนี่ดู เป็นไงสุดยอด <laughs> จะให้ผมช่วยไหม เดี๋ยวช่วยขึ้นมามานี่ โอเค ช่วยแล้วเฮ้ย ทำไมมันไม่ช่วยปล่อยปล่อยปล่อย มานี่เดี๋ยวช่วยขึ้นมาโอ้ my god คนดีคนดี2020 guys มานี่ลองดูในบ่อเจลลี่บ่อเจลลี่นี่บ่อเจลลี่อยากลงไปในบ่อเยลลี่คนหนึ่งเหรอได้เลยเอาชีวิตรอดในเยลลี่24 ชั่วโมง <laughs> ว้าว guys นี่คอนเทนต์ใหม่เอาชีวิตรอดในเยลลี่24 ชั่วโมง guys <laughs> เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งช่วยนะเว้ยเขาทำ challenge อยู่เอาชีวิตรอดในเยลลี่24 ชั่วโมงโอ้ my god ล้อเล่นตะกี้แค่ล้อเล่นเอาล่ะไปอาบน้ำอาบท่ามันไม่สมควรจะต้องมีใครตายในบ่อเยลลี่นึกออกปะ Dry Quicksand อันนี้ยากไหมโอ้โห อันนี้ยากเหมือนกันยากพอสมควรเดี๋ยว ลิปดากอนเนี่ยที่ผมชอบเขาอย่างหนึ่งนะครับคือเขาเป็นทั้งคนช่วยเหลือและก็เป็นคนที่ฆ่ากูในเวลาเดียวกันนี่เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก Water Quicksand อันนี้นะครับเป็นอันที่ผมโดนดูดแบบโคตรรวดเร็วฮึบกระโดดลงไป แม่งโอ้โห มันไม่ทันมันไม่ทันอันนี้เกินไปนี่เกินไป เดี๋ยวเอาใหม่ข่าวนี้ผมจะไม่ขยับเยอะแต่จะกดแต่ space bar อย่างเดียว ไม่ขยับ no ขยับ โอเค ห้ามกด A W A S D อะไรประมาณนี้ no ค่อยๆเดิน yes oh my god โคตรเก่ง gaming oh my god gaming snow เอาจริง snow นี่ ถือว่าออกมาไม่ยากนะคุณผู้ชม มันเป็นแค่หิมะเฉยๆ ง่ายๆ slurry อ่ะมันอ่านยังไงวะ มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้จัก ฮึบ อู้ นี่ติดแน่นเลย ติดแน่น Spacebar Gaming โอเค เดินช้าเลยอะ slime อะ โอ้ โดน slime ดูดว่ะ ไม่ยากคุณผู้ชม slime ไม่ยากนะครับ เฮ้ย โอเค slime ไม่ยาก เฮ้ย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณช่วยมาแบบเอาชีวิตรอดในเยลลี่ 24 ชั่วโมงกับกูก่อน ไปเราลงไปพร้อมกัน นี่ เฮ้ย ชิบเป่งละ ผมแม่งดันจับเธอไปด้วย <laughs> อย่างน้อยๆเอาเธอรอดก่อน ได้อยู่ คุณผู้หญิง ไม่ยาก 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 ถ้าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ เอาล่ะ คุณผู้หญิงลองดู เอาชีวิตรอดในเยลลี่ 24 ชั่วโมง ไหวเปล่าวะ spacebar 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 แล้วเร็วกดแล้วคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงสู้ๆแล้วเร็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 วสู้ๆเฮ้ยอย่าเพิ่งช่วยก่อนกาลเวลา แกนะแก Jungle Quicksand ทรายดูดในป่า ฮึบ โอ้วันนี้แน่นใช้ได้นะเนี่ย ผมว่าผมอยากเอาอะไรที่มันแบบยากๆเลยอะลาวาเนี่ยนะพี่มึงจมลาวา เอาชีวิตรอดในลาวา 24 ชั่วโมง ไม่ มึงเอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน 5 นาทีก็พออย่างเงี้ยฮึบ โอ้ my god ตัวเราไม่ตายเหรอเฮ้ยตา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 ยอย่างงี้สิ โอ้ my god challenge challenge king no ขึ้นมาก่อน โอ้ my god ตีนแดง <laughs> ตีนแดงมันเกือบตาย เฮ้ย parkour แบบทรายดูด โอ้ my god guys look at this parkour แบบทรายดูดนะครับ เป็น obby ว่ะ โอ้โห
No.
ถ้าเกิดตกนี่คือตายอ่ะ เอาไหม parkour skill โอ้ my god so skill มันมีทางไปอยู่ไม่ยากไม่ยาก parkour skill เนี่ยผมคิดว่าคนทำ parkour ที่ดีอ่ะควรทำ map แบบนี้ นึกออกป่ะ no เกือบตก เนี่ยมันควรที่จะมีแบบเป็นด่านเป็นด่านแล้วด้านล่างแบบอาจจะมีทรายดูดมีลาวาอะไรประมาณนี้ เนี่ยนี่ปีนเขาได้เลยนะเนี่ย สุดยอดมากเอา ไม่มีแล้วมีอยู่แค่นี้ โดเอ้ยเดี๋ยวผมจะลองอันท้ายๆนะครับอยากรู้ว่าอันไหนมันยากที่สุด นี่อะไรเนี่ย ใยแมงมุมเหรออันนี้ในสบู่ต้องลื่นมากแน่เลยอะลองสบู่ก่อน โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมนี่เป็นคนที่โดนสบู่นะครับเขาเกือบตายต้องให้เพื่อนแบกกลับบ้าน ลองใยแมงมุมดูนะ ใยแมงมุม คือมันอาจจะไม่เร็วเหมือนสบู่นะครับแต่มันเหนียวมาก ดูดิกว่าผมจะขึ้นมาได้ no บรามึงยังติดอยู่อีกเหรอ เอาให้มันเสร็จ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่เวทมัดโอ้โหเป็นโคลนที่แบบเปียกอีกทีนึงนะ นี่คืออะไรเนี่ย เบรกมันเป็นอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่รู้จัก jungle mud โคลนที่อยู่ในป่า ลองนี้ดูว้าว เฮ้ยอันนี้สบายอันนี้สบาย งงเหมือนกันแต่เหมือนผมจะกระโดดได้แบบช้าลงกว่าเดิมถ้าเกิดมันติดตีนนะครับ และนี่คืออะไรเนี่ย เป็นหลุม อันนี้ยังไงยังไงมันก็ตกดีวะเอาล่ะลองสบู่ จึบ โอเคได้อยู่ก็คือห้ามกระโดดเพราะว่าถ้าเกิดกระโดดปุ๊บมันจะแบบจุ๋มลงไปเลยไง เอาชีวิตรอดจากทรายดูด24ชั่วโมงเย้ สุดยอดไปเลย อะไรเพื่อนเฮ้ย แกทำอะไร นี่ แกทำอะไรกลับไปคิดซะ ไม่ห้ามขึ้นมา นี่ไงล่ะ กลับไปคิดซะว่าแกทำอะไร เอาล่ะคุณผู้ชมเกมนี้นะครับถือว่าสนุกใช้ได้เลยถึงแม้ว่าเป็นเกมที่แม่งไม่มีอะไรเลยก็ตาม แต่สนุกดีลองมาเล่นดูมันมากอะไรคุณผู้หญิงจะจับตัวผมอย่างนั้นละนี่เอาชีวิตรอดจากน้ำผึ้ง24ชั่วโมงเรียบร้อย